ฝันเห็นม้า ฝันเห็นม้าทำนายว่า ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะสูญเสียของรักหรือทรัพย์สินมีค่าเหล่านั้นอาจจะได้รับความเสียหาย เพื่อนอาจจะแปรเปลี่ยนไปเป็นศัตรู ขอให้คุณระวังชีวิตในช่วงนี้ คุณอยู่ในช่วงของความลุ่มหลง รักสนุก พบปะสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูง ขอให้คุณใช้สติให้มากกว่านี้ค่ะ การเงิน การเงินในช่วงนี้หากคุณมีการกู้ยืมหนี้สินระหว่างเพื่อนกันเอง ระวังคุณจะถูกอีกฝ่ายโกงและเอารัดเอาเปรียบคุณได้ การงาน การงานช่วงนี้หากประสบพบเจอกับปัญหา ขอให้คุณระวังคำพูดของคุณให้เป็นพิเศษ เพราะคำพูดของคุณอาจจะเป็นต้นเหตุของการเกิดความขัดแย้ง หรือการมีปากมีเสียงกันในที่ทำงาน สิ่งที่ต้องระวังอีกสิ่งหนึ่ง คือการถูกเพื่อนร่วมงานแอบอ้างนำผลงานของคุณไปเสนอให้กับหัวหน้าเพื่อเอาดีเข้าตัวของเขา ความรัก คนโสดช่วงนี้ค่อนข้างเนื้อหอมเป็นที่หมายปองของเพศตรงข้ามเป็นอย่างมาก อย่างน้อยๆ ตอนนี้ก็มี2คนแล้วที่แอบชอบคุณอยู่ ขอให้คุณระมัดระวังตัวและวางตัวให้ดี ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งหรือผิดใจกัน ทำให้ความรักของคุณสั่นคลอน หากคุณจะต้องเผชิญกับปัญหาที่ไม่เข้าใจกัน หรืออาจจะต้องมีปากมีเสียงกับคนรัก ขอให้คุณมีสติ ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยกับคนรักของคุณ อย่าใช้กำลังหรืออารมณ์ในการแก้ปัญหา เลขนำโชค 0 4 9
หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ